วันนี้น้องแคทก็จะพามารีวิวหมูยออุบลนะคะ เขามีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ในราคา 390 บาท แต่เราเป็นลูกค้าใหม่ใน TikTok เราสามารถซื้อได้ส่วนลด 100 บาท ก็เหลือแค่ 290 บาท แต่เราจะได้ทั้งหมด 3 แท่งนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มขวดหนึ่ง ตอนนี้กำลังดังใน TikTok เลยนะคะ หมูยออุบลค่ะ แล้วน้องแคทก็ได้ทำการสั่งซื้อมา แล้วก็วันนี้น้องแคทหยุดงานแล้วก็ได้ทำการตำส้มตำกับแม่2คนตำเสร็จกินเสร็จ2คนกินเสร็จปุ๊บ อิ่มแล้ว พนักงาน J&T โทรมา มียอดเก็บเงิน 290 บาท น้องแคทก็ไม่รอช้าก็วิ่งออกไปรับของนะคะ รับมาเสร็จแล้วก็มาแกะ แกะ แกะ ไม่ทันส้มตำแล้วจ้า แกะ แกะ น้องแคทก็สั่งหมูยอพริกไทยมาสองชิ้นนะคะ แล้วก็หนังหมู 1 ชิ้นในราคา 290 บาท แล้วก็ได้ทำการแกะเอามีดปาดออกแล้วก็ทำการหั่นแล้วก็ชิมกับแม่2คนนะคะ แต่น้องแคทรู้สึกว่ามันเฝื่อนยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก แต่ว่าหรือว่าน้องแคทอาจจะไม่ได้นึ่งหรือว่าไม่ได้ทอดอีกรอบหนึ่งก็ไม่รู้นะคะ แต่หมูยอของพี่เขาก็อร่อยมากเลยค่ะ ไปลองตำกันดูนะคะ พิกัดหน้า TikTok พิมพ์คำว่าหมูยอเลยค่ะ แล้วพี่เขาก็จะขึ้นมาทันที ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ